รู้กันไหมครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเจ้า Arc-Tempered Rey Dau เนี่ยจะเข้ามาให้เราได้ลองสู้กันแล้วนะ และเอาตรงๆเนี่ยเป็นมอนส้มตัวแรกที่ผมมองว่าน่าจะยากแน่ๆเลยครับเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งวันคุณจะเตรียมตัวอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาพูดถึงตัวอีเวนต์สักหน่อยเนาะซึ่งอีเวนต์นี้นะครับเขาต้องการ เอช อาร์ ที่ ห้าสิบ นั่นเอง นั่นแปลว่าการเตรียมตัวของเพื่อนๆเนี่ยที่เหลือเวลาแค่ หนึ่ง วันก่อนจะเจอเจ้า Arc-Tempered เนี่ยที่ปล่อยให้เรามาได้เล่นนะครับ เราจะต้องปั๊มเลเวลก่อนนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ปั๊มเลเวลเนี่ยก็ต้องรีบไปปั๊มเลเวลซะนะ เพราะว่าถ้า เอช อาร์ ไม่ถึง ห้าสิบ เนี่ยคุณก็จะจอยเล่นกับเพื่อนๆหรือจอยเล่นเองไม่ได้นะครับ แล้วในอีเวนต์นะครับเขาก็บอกว่าเราจะได้รับ Special Material เนาะเป็นของแบบเจ้า Rey Dau ส้มนั่นเองครับ ในที่นี้นะครับเราจะสามารถนำไป craft ชุดเจ้า Rey Dau แบบ Y ได้นั่นเองก็คือแบบแกมมานั่นแหละ ซึ่งในส่วนนี้นะครับมันจะมี skill ชุดยังไงเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบจริงๆนะ ไว้เราไปรอลุ้นแล้วก็เล่นพร้อมๆกัน แล้วก็ค่อยติดเกมไปพร้อมๆกันเรื่อยๆในวันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะส่วนรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมมองว่าไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะ เท่าที่ดูเผินๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดมากนักเนี่ยผมว่าหน้าตาของชุดก็คล้ายๆกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะสลับขั้วสีกันนิดหน่อยครับ จากสีเหลืองเป็นสีน้ำเงิน จากสีน้ำเงินเป็นสีเหลือง น่าจะแค่ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ารูปลักษณ์เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีในเกมเนาะ ในหนึ่งวันก่อน quest มานะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไป recheck เจ้าตัวแบบว่าเลเวลของชุดเกราะเราก่อนเนาะเพราะว่าในที่นี้เนี่ยถ้าคุณอัพเลเวลชุดเกราะนะครับคุณจะได้รับค่า defense เพิ่มมากขึ้น และถ้าคุณอัพเต็มมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นเยอะอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปจัดแบบว่าชุดเกราะของคุณให้ดีก่อนว่าชุดเซตแบบว่าคู่ใจของเราเนี่ยเราอัพเต็มหรือยัง หรือว่าอัพใกล้เต็มไหม ถ้าอัพยังไม่เต็มเนี่ยก็พยายามที่จะไปฟาร์มหาของแล้วก็มาอัพเพิ่มนั่นเองครับ ตัวผมเองก็ต้องพูดตามตรงครับว่าชุดเซตที่ผมใส่เนี่ยผมยังขาดอยู่นิดหน่อยเหมือนกันครับยังไม่ได้เต็มทุกชุดขนาดนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่หนึ่งข้อครับก็คืออีเวนท์ที่เขากำลังจัดให้เราอยู่เนี่ยมี quest เจ้ากบเขียวที่ผมชอบตีนั่นเอง ผมก็จะไปตีอีเวนต์เจ้ากบเขียวต่อครับว่ามันจะได้เจ้าตัว Material เนี่ยพวก Armor Sphere พวก Advanced Sphere อะไรพวกนี้ครับไปอัพชุดเกราะเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปอัพชุดเกราะกันนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า quest กบเขียวคืออะไร quest กบเขียวนะครับคือ quest ที่อยู่ในอีเวนต์ณปัจจุบันนั่นเองครับแล้วก็ต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเอง แล้วนอกจากจะต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยเราจะได้ของ Reward เนี่ยเป็นพวก Hard Armor Sphere Advanced Armor Sphere ที่เราเอาไปอัพชุดเกราะเมื่อสักครู่นั่นเองครับ แล้วอีกทั้งเนี่ยเจ้า quest นี้มันยังได้เลเวลเยอะอีกด้วยนะ ผมพูดตรงๆเลยว่ามันมันเหมาะกับคนที่ ที่ตีมอนโหดๆไม่เก่งเหมือนผมนั่นแหละครับผมมองว่าไปฟาร์มเจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะได้ sphere ไว้อัพชุดเกราะแบบค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเขาการันตีได้เม็ดม่วงเนี่ยตาละหนึ่งเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าคุณยังอยู่เลเวลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยังไม่ถึง ห้าสิบ คุณสามารถฟาร์มเลเวลจาก quest นี้ได้เลยนะเพราะว่าเราจะตีจบเร็วครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยก็จะได้เลเวลห้าสิบทันด้วยแล้วก็ได้ material ไปอัพชุดด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมว่าคุ้มนั่นแหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ได้มาแนะนำเล่นๆนะเจ้ากบเขียวเนี่ยผมตีเยอะจริงๆอย่างที่เห็นเลยตอนนี้ผมตีไปหนึ่งร้อยแปดตัวแล้วนั่นเองครับแล้วก็ ตีเพลินมากครับแล้วก็เอา material มาอัพชุดแบบรัวๆเลยครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้า Rey Dau แบบตัวธรรมดา Rey Dau ที่เป็นตัว Tempered แบบสีม่วงธรรมดาแล้วก็เป็นตัว Arc-Tempered นะครับที่เป็นสีส้ม มันถือว่าเป็นตัวเดียวกันหมดเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะมาเช็คความสามารถนะครับเราสามารถเปิดสมุด Monster Field Guide ได้นั่นเองแล้วก็เข้ามาเช็คได้เลยครับว่าเจ้า Rey Dau เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็แพ้ธาตุอะไรบ้างนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เจ้า Rey Dau เนี่ยจะแพ้ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งถูกไหมครับส่วนเจ้าตัว Element Status นะครับที่เป็นพวกแบบเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะแพ้พิษแพ้ธาตุนู้นธาตุนี้เนี่ยก็ลองดูกันได้นะว่าแพ้กี่ดาวยิ่งดาวเยอะก็แปลว่ายิ่งแพ้เยอะนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนอาวุธไป build เซตได้เลยเนาะว่าเราอยากจะเอาอาวุธเซตไหนธาตุไหนไปตีมันนั่นเองครับ หลังจากที่เราดูการชนะธาตุแพ้ธาตุของ monster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเลือกใช้อาวุธกันบ้างดีกว่า ในที่นี้นะครับผมเลือกใช้เป็นอาวุธธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะสำหรับใครเนี่ยที่เล่นอาวุธอื่นนะครับจะเล่นอาวุธที่เป็นน้ำแข็งหรือน้ำก็ได้นะครับ ผมขอฝาก Switch Axe ของผมไว้สักนิดนึงเนาะเพราะว่าผมเนี่ยเลือกเป็นของเจ้าฮิราบามิเพราะว่ามัน craft ง่ายครับเพราะว่ามันเป็น monster ที่ค่อนข้างตีง่ายแล้วก็ได้ material มามันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วการที่เราจะแบบว่าบิวอาวุธนะครับผมแนะนำนะไม่ว่าคุณจะใช้อาวุธอะไรก็แล้วแต่ให้คุณใส่แบบ jewel ที่เป็นธาตุนั้นๆเข้าไปด้วยนั่นเองครับ ในตอนนี้นะครับผมเลือกอาวุธที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนาะผมก็เลยใส่ jewel ที่เป็นธาตุน้ำแข็งเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองจากเดิมแล้วเนี่ยผมตีติดธาตุน้ำแข็งที่สองร้อยตอนนี้ผมตีติดธาตุน้ำแข็งที่สามร้อยแล้วนั่นเองครับก็ลองไปปรับใช้กับอาวุธเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ มาถึง build ที่ผมเลือก build กันบ้างนะครับ build ของผมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็น Full เอ จี เนาะแล้วก็เป็น Full Weakness ก็คือจะมี Agitator เต็มแล้วก็จะมี Weakness เต็มนั่นเองแล้วก็ในที่นี้นะครับจะเป็นเซตที่แบบว่าเล่นครอบคลุมสักนิดนึงเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้รีด damage หนักๆขนาดนั้นครับจะเป็นเซตที่ heal เลือดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นเซตที่เราเนี่ยสามารถแบบเติมเลือดเข้ามาได้อีกเนาะก็จะเป็นเซตที่ผมมองว่าเหมาะกับมือใหม่อยู่พอสมควรเหมือนกันนะและสำหรับใครเนี่ยที่เน้นแบบ safety เหมือนผมเนี่ยก็อาจจะเหมาะอยู่เหมือนกันครับ ผมเลือกใช้ สอง ชิ้นแรกนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวเป็นของเจ้าตัวโซเชียนั่นเอง เพราะว่าผมต้องการสกิล Agitator นั่นเองครับ แล้วเมื่อเราเนี่ยใส่ สอง ชิ้นนะครับ เราจะได้สกิลที่มีชื่อว่า Super Recovery แบบที่เลเวลหนึ่ง เจ้าตัว Super Recovery นะครับ มันจะเพิ่มเลือดให้เราแบบเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนั่นเองครับ นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆเลือดลดแล้วเนี่ย เราหาจังหวะแบบทานยาเลือดไม่ทัน เราก็สามารถเลือดเพิ่มขึ้นทีละนิดอีกเช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้ต้องการเซตนี้เนี่ยก็ skip ผ่านไปได้เลยนะ นอกจากส่วนหัวส่วนตัวของโซเชียแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ Talisman เนี่ยเป็นของ Challenger Charm ครับ ซึ่งเราจะได้ Agitator ที่เลเวลสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยแค่ สาม ชิ้นคุณจะได้ Agitator เต็มที่เลเวลห้าแล้วนั่นเองนะ เอาไปปรับใช้ในเซตอื่นๆได้นั่นเองครับ มาดูที่จุดต่อมากันบ้างนะครับ จุดต่อมาเนี่ยจะมีสกิล Weakness เป็นหลักครับ เพราะว่าผมต้องการโจมตีจุดอ่อนของ monster ให้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ผมเลยเลือกเป็นส่วนแขนของ Guardian Arcwell ครับ แล้วก็ส่วนขาก็เป็น Guardian Arcwell อีกเหมือนกัน เพราะว่าอย่างเดิมเลยครับ เราต้องการ combo เซตสกิลของเขานั่นเองเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เซตสกิลของเขาเนี่ยเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Decimator ครับ แบบที่เลเวลหนึ่งเนาะ ซึ่งในจุดนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเมื่อเราทำให้ monster เป็นแผลแล้ว แล้วเราไปปิดแผล monster ใช่ไหมครับ หรือการ wound นั่นแหละ เราก็จะได้รับเลือดกลับคืนมานั่นเอง ผมถึงบอกไงครับว่าเซตนี้เนี่ยเป็นสกิลที่แบบว่าครอบคลุมนิดนึง แบบว่าเราตี monster แล้วเราก็ได้เลือดคืนมาบ้างบางส่วนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เหมาะกับมือใหม่อยู่นะ โดยในที่นี้นะครับผมเลือกเจ้าตัวแบบช่วงเอวเป็นของเจ้า Arcwell ธรรมดาเท่านั้นเองครับ เพราะว่าเราต้องการ Weakness ให้เต็มนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากเลยครับ ไม่ต้องใส่ Jewel เพิ่มด้วย เพราะฉะนั้นเลือกใช้เป็นแขนของ Guardian เลือกใช้ขาของ Guardian แต่ว่าเอวเนี่ยเป็นของ Arcwell ก็พอ ส่วนเพื่อนๆอยากจะใช้เป็น Alpha หรือ Beta เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ที่ผมเลือก Beta เพราะว่าผมต้องการรูเอาไว้ใส่ Jewel เพิ่มเติมเท่านั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากเลย และนี่ก็คือสกิลชุดเซตทั้งหมดที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยมี Weakness เต็มเนาะ แล้วก็มี Agitator เต็ม แล้วก็ที่เหลือนะครับเป็น Jewel ที่ผมใส่แยกเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองเนาะ เป็นสกิลแบบเพิ่มเติมที่ไม่ได้เกี่ยวกับชุดเซตเลยครับ นั่นก็คือ Jewel แรกเนี่ยก็คือ Chain ครับ มันจะได้รับสกิลที่มีชื่อว่า Burst นั่นเอง ซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเพิ่ม damage เวลาเราตีต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนสกิลต่อมาเนี่ยจะมีสกิลที่เป็น Jewel ของ Mighty ครับ Mighty เราจะได้สกิลที่มีชื่อว่า Maximum Might นั่นเอง ซึ่งในที่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี mana เต็มอยู่แล้วเนี่ยเราจะได้รับ damage เพิ่มอีกเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นผมถึงว่าสกิลนี้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่า Switch Axe เราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ stamina ขนาดนั้นหรอก เพราะส่วนใหญ่ในการตีของเราเนี่ย stamina ไม่ลดนั่นเองนะ ผมว่าสกิลนี้คุ้มครับ ก็เพิ่ม damage ได้อีกด้วยเนาะ ส่วนสกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลที่แบบว่าเพิ่ม Stun Resistance นั่นเอง เป็นสกิลป้องกันที่แบบว่าผมชอบมากที่สุดแล้วล่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนใส่ Divine Blessing นะครับแล้วโดนตีเบาลง แต่ว่าเราติด stun ถึงแม้จะโดนตีเบาลงก็ตาม แต่ว่าต้องอย่าลืมนะครับว่ามันมีโอกาสโดนตีเบาลงเฉยๆนะ และถ้าเราติด stun และโดนตีซ้ำอีกเราก็มีโอกาสตายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยต้องการ Stun Resistance แบบเป็นหลักครับ เพราะว่าอาวุธผมไม่ได้มีโล่กัน ถ้าเราโดนตีติด stun เนี่ย ผมว่ายังไงก็ตายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากัน stun ไว้น่าจะดีที่สุดนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ Jewel ที่มันเพิ่มพวก Recovery Up แล้วก็ Recovery Speed เนาะ เจ้าตัว Recovery Up เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับการแบบ heal เลือดมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆทานยาเลือดมากขึ้นเนี่ย มันก็จะได้รับเลือดกลับมายิ่งขึ้นครับ ถ้าสมมุติว่าเรา wound ปิดแผลนะครับของสกิลที่เป็นชุดเซตของ Guardian Arcwell อะครับ ถ้าเราตีปิดแผลเขาได้แล้วเราได้เลือดกลับมา เจ้าตัว Recovery Up เนี่ยก็จะทำให้เราได้เลือดเพิ่มมากขึ้นอีกอยู่ดีนะ แล้วก็อีกอันต่อมานะครับก็คือ Recovery Speed Recovery Speed เนี่ยทำให้เรา heal เลือดได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการ heal เลือดของโซเชียนะครับที่ค่อยๆ heal เลือดเราทีละนิดเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะในจุดนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันจะเร็วขึ้นด้วยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากินยาเลือดได้ยาเลือดเพิ่มมากขึ้น แล้วรู้สึกว่า Recovery Speed เนี่ยจะทำให้เรากินยาเลือดเต็มเร็วขึ้นแบบเสร็จเร็วขึ้นด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสกิลพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็น build set ที่ผมเอาไว้แบบโจมตีแล้วก็ป้องกันในเวลาเดียวกันเนาะเป็น build set แบบว่าครอบคลุมแบบรวมๆนิดนึง ผมว่า build set นี้เนี่ยสำหรับส่วนตัวผมมาเล่นง่ายครับ แล้วก็ใช้ build set นี้มาโดยตลอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนี่ยก็ไป build set ตามผมได้เลยนะ หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดทั้งคลิปแล้วนะครับ เตรียมตัวอะไรให้พร้อมแล้วเนี่ย อย่างสุดท้ายที่เราจะต้องเตรียมตัวก็คือไปลองล่าเจ้าตัว Rey Dau นั่นเองเนาะ เราจะได้จำ moveset ท่าทางต่างๆได้ครับ ว่าเขาตีอะไรเรายังไงบ้างเนาะทำอะไรได้บ้าง ถึงแม้ว่าเจ้าตัวแบบ Rey Dau ส้มเนี่ยมันอาจจะมีท่าพิเศษแบบแตกต่างไปสักเล็กน้อยก็ตาม แต่ว่าการฝึกซ้อมกับ Rey Dau ธรรมดาเนี่ยก็น่าจะ work ไม่ใช่น้อยนั่นแหละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเตรียมตัวกันพร้อมนะ ตัวผมเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็จะเตรียมตัวไปล่ามันให้แบบว่าดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยแหละ เพราะว่าผมก็กลัวโดน one hit kill ตายเหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ